สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับ มาอยู่ในช่อง YKA New นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมจะเลิกทำคลิปแล้วครับ ผมจะเลิกทำคลิปหูไม่ฝาดหรอกครับ คือว่าช่วงวันก่อน โอ้ไม่พูดดีกว่า ไปดูเอานะครับที่มันเป็นผมพากว่าตำรวจไล่เด็กแว้นนะเด็กแว้นที่ขี่รถดังๆในนั่นน่ะละผมพากน่ะมันมีคนมาคอมเมนต์ไอ้สตีนใครมันมีคนมาคอมเมนต์นะมีคนมาคอมเมนต์ว่ามึงพากสมมุติว่ามันพูดคล้ายๆว่าผมพากได้หวยนะผมก็พากได้หวยจริงแหละผมจะเลิกทำคลิปแล้วครับผมท้อมากคำพูดมันเขาคำพูดแบบว่าไม่พูดดีกว่าวะ